สวัสดีค่ะ กินขนมจีนกันดีกว่า อืม อืม เย็นแขว
ข้องอ่ะข้องอ่ะมีมีข้องไอ้ไก่นำเด้อข้างบนที่เป็นเสื้อผ้าน่ะของไอ้ไก่ ใส่ไปนำกันเพอกองมันใหญ่มันเรื่องไงก็เลยใส่ส่งไปนำกัน เวลาถึง เวลาส่งส่งไปนั่นแหละ เออ ให้แม่เอากลับบ้านไง เออ เพราะมันอีทึ่งก่อนวะพอไอ้ส่งส่งมืออื่นไงส่งมืออื่น หรือว่ามันไปทึ่งทีหลังวะหรือว่าไปทึ่งตอนแม่กลับบ้านแล้ววะหรือก็ส่งไปบ้านอยู่วะบ่ได้หรอกไปบ้านแม่ก็ส่งของเขาเข้าไปมาคือเก่า เออ อืมอืม อืมอืม เพราะว่ามีพวกเสื้อผ้าของห้องเฮามีรองเท้าซ่องมีรองเท้าซ้ำผ้าใบซ่อง แล้วก็มีพวกเครื่องสำอางอะไรเอาใส่ถุงไปแล้วก็มาม่าฮะ แล้วผ้าใบของแอปซื้อมาแล้วอีซื้อมาวิ่งมันใส่บ่ได้ก็เลยส่งกลับไป คู่หนึ่งก็ของน้อยคู่หนึ่งแล้วก็รองเท้าแตะของโอมคู่หนึ่ง แล้วก็มีเสื้อเสื้อโอมแล้วก็เสื้อน้องยกตัวหนึ่งเสื้อโอมตัวหนึ่งแล้วก็พวกมาม่าซองแพ็คแล้วก็ พวกเครื่องสำอางอ่ะพวกกิฟของอะไรของแม่แหละอืม แล้วก็เสื้อผ้าข้างบนน่ะเป็นของไอ้ไก่แล้วก็มีรองเท้าของมันมีผ้าของอืม อืม อืมดีป่ะนะ อืม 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 แล้วงานงานมันดีกว่าบ่ล่ะ เอ้ยซ่าก็ว่าเอ้ยอยากอีไปส่งน้องมื้ออาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้ก็อยากให้แม่นั่งรถ นั่งรถตู้มาบ่ได้ติเขาก็เอารถตู้มาเลยก็ ก็เลยว่าคันแม่ว่านั่งรถตู้ไปอีบ่ได้หยังกินก็เลยว่างี้ เออก็เลยไปเขาเออสั่งเธอว่าบ่เห็นหน้ามันไปหยังก็เลยว่างี้
จมูกนะครับจบจุฬามา แต่ว่าทำด้านคอจมูกได้ประมาณสองปีแล้วเห็นโอกาสว่าการทำคลินิกความ
เบิ่งน้อง เออก็ของหมดต้นนั่นแหละก็เลยว่างี้ อืม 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 อืม
งามเนี่ย มันจะสร้างรายได้สร้างเป็นธุรกิจที่กำลังจะมาครับเลยก่อตั้งพงศักดิ์คลินิกมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ สาขานี่แหละครับตอนเปิดอีกทีแล้วก็วางมือครับเอาเงินที่ได้จากการทำคลินิกความงามทั้งหมดเนี่ยประมาณสองร้อยล้านบาทไปลงทุนในตลาดหุ้นครับ
อืม
จากสองร้อยล้านบาทวันนั้นครับตอนเนี้ย ถือหุ้นคอมเซเว่นหรือพวกบานาน่าไอทีพวกเนี้ยฮะสตูดิโอเซเว่นตามห้างอะครับจากสองร้อยล้านบาท
ไผ
เป็น สองหมื่นสามพัน ล้านบาทในวันนี้ อันดับสี่คือคุณหมอเสริฐชาติพานิชครับท่านเป็นหมอสูตินรีเวชเป็นเจ้าของเครือบางกอกเชนฮอสพิทอลครับซึ่งโรงพยาบาลในเครือก็คือโรงพยาบาลเซ็นทรัลโรงพยาบาลเครือเกษมราษฎร์ทำหลายๆที่นะแล้วก็โรงพยาบาลการุณเวชมูลค่าความมั่งคั่งของคุณหมอเสริฐอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันล้านบาท
ข้อค่าเทอมไผ เนี่ยข้อค่าเทอมอะไรบ่เข้าใจ เออปีใหม่อีบ่ แม่บ่ได้เว้าให้ฟังเลยนะว่ามันไปขอให้ซอยอะ
ธนาคาร ของคนชัดเจนนะครับท่านเป็นหมอทั่วไปจบจุฬามาครับเป็นเจ้าของเครือโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับซึ่งเครือโรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ยโรงพยาบาลในสังกัดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งมูลค่าความมั่งคั่งอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันล้านบาท
เว้าหยังขอให้ซอยหยังบ่รู้เรื่องเลย
อันดับที่สองคุณหมอพงศักดิ์วิทยากรท่านเป็นหมอทั่วไปครับอายุเยอะแล้วประมาณ
อืม
แปดสิบเก้าสิบ แล้วครับท่าน เป็นคนแรกที่สร้างเครือโรงพยาบาลกรุงเทพครับจากนั้นก็ขายหุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพคุณหมออันดับหนึ่งครับมาจากไหน
อืม อืม
แต่คุณหมอพงศักดิ์เนี่ยหลังจากขายหุ้นนั้นก็มาทำเครือโรงพยาบาลพรีมุสครับ
เออเออซอยอิหยังให้เลยอืม
ซึ่งโรงพยาบาลพรีมุสเนี่ย มีเยอะมากๆเลยนะทั่วประเทศไทยเลย ใหญ่ๆจะเป็นโรงพยาบาลพรีมุสสุวรรณภูมิ
ซอยหยังงานเฮาเขาก็บ่เห็นว่าซอยหยังกะดอกกะเดี้ย
รองลงมาเป็นโรงพยาบาลวิษณุเวชครับที่อยู่พิษณุโลก
อืม
อืม
แล้วก็ยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์หลายๆอย่างครับ
ว่าแต่งอีหนูเพิ่งกันโทรไปโทรไปบ่มีใครมาเลย
ปัจจุบันเป็นลูกชายของคุณหมอพงศักดิ์นะครับที่มาดูแลต่อ
บ่มีใครรับเลยก็เลยอยากเอามาแล้วก็อยากบ่มา
ซึ่งถือหุ้นอยู่ใน
อืม
มูลค่าความมั่งคั่งอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน
อืม
ล้านบาทครับและอันดับหนึ่งครับ
อืม
คือคุณหมอเสริฐครับคุณหมอปราเสริฐปราสาททอง